สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ หลังจากที่เราฟังเรื่องราว ของ คนนั้นคนนี้ มาหมดแล้ว เราก็เห็นอายุของแต่ละคน แล้วนะครับว่าคนเหล่านั้นอายุเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็มีเข้ามาอีกนะครับอายุสิบห้าปี ติดสล็อตนะครับ เล่นมาได้แค่สี่เดือนเอง คุณมีลูกอายุสิบห้าปีบ้างหรือเปล่า สังเกต น้องเขาหรือเปล่าว่าเขาเล่นเกมอะไร อย่าให้เป็นเหมือนน้องเป๊ปซี่นะครับ ซึ่งติด พนันออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของน้องเป๊ปซี่ไปพร้อมๆกันนะครับ น้องอายุสิบห้าปี น้องเป็นคนกทมครับเรียนอยู่ในกทมนี่แหละเรียนอยู่ชั้นม สาม ติดสล็อตหนักมากตอนนี้ โดยเกมที่น้องเล่นเป็นโรม่าอ่าบอกแล้วนะครับ เล่นมาได้สี่เดือนเนี่ยเลิกไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังติดเลยความเสียหายจาก การพนันมีอะไรบ้างไปดูเงินเก็บของตัวเองอ่ะ หกพัน บาท โดยที่พ่อแม่ให้ เก็บเก็บไว้ ป้าป้านานา ให้บ้างนะครับ เล่นพนันหมด ขโมยเงินพ่อแม่แล้วนะครับ แปดพัน บาท แล้วก็ขโมยเงินน้าตัวเองอ่ะ สองพัน บาทต้องยอมรับว่าน้องอยู่ในครอบครัวใหญ่นะครับรวมกันอยู่ แล้วก็ ขโมยเงินคนในบ้าน รวมๆแล้วนะครับ หมื่นกว่าบาท คุณลองคิดดูว่า ขโมยเงินทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นตากับยายขโมยหมดนะครับ สุดยอดเลยแล้วก็ รวมๆขโมยเงินคนในบ้านตอนนี้เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับรวมๆนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ จดเรื่องราวของน้องไว้คร่าวๆ แล้วผมก็ได้พูดคุย ผมบอกว่าเอาแล้วเรา ฝากเงินไปทางไหนล่ะเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ว่าก็แอปนี่แหละพี่ออฟ ในตอนแรกนะเป๊ปซี่น่ะยังเปิดแอปไม่ได้ตอนนั้นคือเป็นเด็กชายอยู่ ทีนี้พอเข้านายปุ๊บก็เปิดบัญชีธนาคารได้ ง่ายเลย แต่ก่อน ยังไม่เป็นนายเนี่ยคือเล่นผ่าน G-Wallet นี่แหละ เล่าให้ผมฟัง ผมถามว่าช่องทางในการรู้จักพนันของเรามาจากอะไรเป๊ปซี่เรารู้มาจากไหน คือเพื่อนรุ่นพี่เขาอยู่ม หกอ่ะเขาเล่นพี่ออฟเขาแนะนำผมให้เล่น ว่าถ้าอยากมีเงินกินขนมทุกวันน่ะ หรืออยากได้ พันสองพันเนี่ยให้สมัครเว็บนี้นะเขาก็ส่งลิงก์ให้ สุดยอดเลย โอ้โหแน่นอนมาก แล้วไปเจอช่องของพี่ได้ยังไง ผมก็พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าเลิกพนันก็ไปเจอ ผมก็เห็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งที่แปดขวบ พอผม ได้ฟังผมก็เลยแอดไลน์มาหาพี่นี่แหละ เออ ผมก็ถามว่าแล้วเราคิดว่า ในตอนเนี้ย เราเลิกได้ไหมไม่ได้หรอกพี่อ๊อฟ ผมสังเกตอาการของตัวเองในตอนเนี้ยยากมาก ถึงเพื่อนผมไม่เล่นก็ตามแต่ผมกลับมาผมจับโทรศัพท์ ผมก็ต้องหาเงินโอนไปเล่น คือแน่นอน เป๊ปซี่ได้เงินไปโรงเรียนวันละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท หรือมากกว่านั้นพวกนานา เขาให้ แต่เป๊ปซี่จะกินไม่เท่าไหร่หรอก จะเอาเงินนั้นแหละมาเติมเล่น ผมถามว่าเอาแล้วเราจะเอาเข้าบัญชียังไงล่ะเป๊ปซี่ ไม่ยากเลยครับพี่ออฟผมก็เอาไปให้ร้านน้ำที่โรงเรียนนะโอนเข้าบัญชีให้ เพราะว่าร้านน้ำเขาต้องการแบบรับเงินสดนะครับ เขาเงินสดไปทำอะไรไม่รู้คือเขารับไม่อั้นเลย ผมเองก็ได้ วาน ให้เขาเติมให้ผมเลยโอ้โห ผมก็บอกว่าเพื่อนเราไม่ได้เล่นนะเป๊ปซี่แต่ทำไมเราถึงเล่น เพื่อนผมในวัยเดียวกันไม่มีใครเล่น คือติดเกมอย่างอื่นนั่นแหละเป็นเกมต่อสู้พวก อาร์ โอ วี อะไรประมาณนี้แต่ผมเองไปคบกับพวกรุ่นพี่ประมาณม ห้า ม หกเนี่ยคือเขาเล่นกันทุกคน โอ้โห ตายแล้วณตอนนี้ความเสียหายจากพนันคือ พ่อกับแม่ ป้าป้านานาเนี่ยเขาบ่นว่าเงินหายเขาก็ถามผมว่าได้เอาไปหรือเปล่าผมบอกว่าผมไม่ได้เอา เหนื่อยนะครับ ผมเองในฐานะ พาทุกคนเลิกพนันถ้าอายุขนาดนี้เข้ามาเนี่ย ยาก ผมบอกกับเป๊ปซี่ว่าพี่พูดต่อหน้าเราตรงๆเลยนะว่าถ้าพี่จะพาเราเลิกพนันให้ขาดเนี่ยยาก เพราะว่าการเรียนรู้ สภาพจิตใจ การกระทำของเรา มันยังใหม่แล้วมันยังหนุ่มมันยังแรง เป๊ปซี่ก็ยอมรับว่าครับพี่ผมเข้าใจ แต่ผมเองก็บอกว่ามันก็มีเรื่องดีอย่างหนึ่งคือ เรามีไลน์ของพี่ถ้ามีปัญหาอะไรเราก็ไลน์มา แต่มันก็อย่างว่าแหละ วัยรุ่นผมเองก็เคยเป็นนะครับห้ามอะไรได้ที่ไหนล่ะ ความคิดความอ่านของ น้องเป๊ปซี่เนี่ย มันจะคิดคนละอย่างกับ คนที่อยากเลิกนะครับ คือน้องเองอ่ะ ยังต้องเจอเรื่องอะไรอีกเยอะ ไม่รู้ว่าพนันออนไลน์มันจะมีกลไกหรือวางแผนไปในรูปแบบอย่างไหนยังไม่รู้เลย แต่หลักๆในตอนนี้คือพวกเราทุกคนมีเฟซแล้วมี TikTok มีอะไรเนี่ยก็มันก็เข้ามาอย่างนั้นแล้วเด็กน้อยมันก็เข้าถึงไง เห็นไหมครับเด็กยังมีเลย ผมก็แนะนำนะครับว่าเราอายุไม่ถึงสิบแปดเลย ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยเรามารู้จักมันแล้ว พี่เองก็สุดความสามารถได้แต่ให้คำแนะนำ ในช่องของพี่ มันก็เสียหายจากพนันเยอะอยู่แล้วแต่ละคน อายุก็ไม่ใช่น้อย แต่พี่เจอเรื่องของเรานี่ ถ้าเปรียบเสมือนรถก็คือ พังตั้งแต่ยังไม่ออกจากโชว์รูมเลยพังตั้งแต่ซ่อม สุดยอดเลย ทำยังไงดีเนาะอายุน้อยๆเนี่ย ผมเองนี่ เคยเห็นมาหลายคนนะครับ อย่างน้องคนที่อยู่ในไลน์กลุ่มผมอ่ะเคยมี เคยได้รู้จักน้องคนหนึ่งอายุสิบห้าปีเหมือนกันแหละ เข้ามาสัญญากับผมว่า ผมไม่เล่นพนันอีกแล้วถ้าผมเล่น ผมจะให้พี่ออฟด่าผมเลย สาบานอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดซึ่งคนในไลน์กลุ่มผมก็เห็นนะครับ ว่าน้องคนนี้เข้ามา ผ่านไปได้สองวันนะครับมาแล้ว ผมหวนกลับไปเล่นอีกแล้วอะไรประมาณนั้น แล้วสุดท้ายก็ออกจากไลน์กลุ่มไป นั่นแหละครับผมเองก็ยากที่จะทำใจ แล้ว น้องๆในไลน์กลุ่มก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกพี่ออฟก็คือน้องเขาเลิกไม่ได้ แต่เราก็ห่วงนะครับห่วงอนาคต ว่าน้องเองก็ หลบพ่อหลบแม่เล่นนั่นแหละ ขโมยตังค์ยืมยาย ยืมน้า ถ้าหมดแล้วก็หันมาขโมยเงินคนที่ให้แทนนั่นแหละประมาณนั้น สิบห้าปีหมด สองหมื่นห้าพัน แล้ว คุณก็ลองเอา สิบ คูณกับ หนึ่งร้อย คูณ ก็แล้วกันนะครับ ถ้ายังเลิกไม่ได้ มันก็เป็น จะประมาณนั้นจริงๆ ตามที่ ผมสังเกตมานะครับ ติดพนันตั้งแต่อายุน้อยๆพอเล่นไปนานๆเนี่ย ไม่เหลืออะไรเลยครับ อนาคตก็ไม่เหลือ ยิ่งจะเป็นหนี้เป็นสินเขาเพิ่มอีก ผมก็ถามน้องเป๊ปซี่ว่า อยากเลิกพนันจริงไหม จริงพี่ ให้พี่คุยกับพ่อแม่เราได้เปล่า เปิดอกเลย บอกว่าไม่กล้านะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าพ่อแม่เรารู้ ยังพอคุมพฤติกรรมได้ ยังพอตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้นะครับ แต่ถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ย ผมให้คูณสิบนะครับ หรือคูณร้อย จากยอด สองหมื่นห้าพัน เนี่ย ผมคูณให้เลย แล้วผมพูดไม่ผิดแน่นอน ตามคำพูดผมเลย สุดท้ายพ่อแม่ก็จะได้มาวิ่งใช้หนี้แทนลูกนะครับ ลูกไม่ได้ยืม คนในครอบครัวแล้วแหละตอนนี้ ก็จะไปหากู้รายวันนะครับ โดยเอาชื่อพ่อแม่เอาบ้านตัวเอง อ้างว่าบ้านผมอยู่ตรงนี้นะ ผมกู้ เดี๋ยว รายวันก็มาเก็บ จะเป็นลักษณะนี้แหละ ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจริงๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเป๊ปซี่ ด้วยนะครับผม ผมเองก็ทั้งให้คำแนะนำ พูดมากกว่า สี่สิบ นาทีครับ ตอนคุยกับน้อง น้องเองก็รับฟังนะครับ โดยที่ไม่ขัดไม่อะไรเลย ก็แค่รับฟังหรือเปล่า หรือหลังจากนั้นมีเงินแล้วก็อาจจะเล่นก็ได้นะครับ อายุยังน้อยเลย สิบห้า ปี ก็หนุ่มรุ่นน้อยแหละ กำลังอ่อนๆอยู่นะครับ ต้องมาติดพนันออนไลน์แล้ว ติดสล็อตแล้ว โอ้โห ก็ตามนั้นนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ต้องแก้ไขกันไปทีละสเต็ป สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้น้องเป๊ปซี่นะครับ อย่าเล่นเลยนะน้อง เชื่อพี่เถอะ ถ้าน้องยังเล่นต่อก็ เอาร้อยคูณอ่ะ หรือเอาพันคูณก็ได้ ถึงแน่นอน ถ้าเราไม่อยากทำให้พ่อแม่เราเสียใจ แล้วก็ไม่เหลืออะไรเราก็ต้องหยุดตั้งแต่วันนี้นะครับ เบาได้เบาต้องพูดคำนี้เลย เพราะว่าผมมีความสังหรณ์แม่นมาก จะไปไหนอ่ะ รุ่นพี่มันชวนอ่ะ ถ้ารุ่นพี่ไม่มีเงิน มันก็เอา มันก็มายืมเรานะครับ มาล้างสมองเราไปทุกวันทุกวันเนี่ยสุดท้ายเราก็ติดพนันหนัก ถ้าแก้ไขได้ในตอนนี้ก็แก้ไขนะเป๊ปซี่ฟังคลิปของพี่ก็เอาไปแก้ไขด้วย แล้วก็ฝากทุกคนด้วยครับถ้าใครมีลูกมีหลานดูด้วย ถ้ายังติดพนันออนไลน์อยู่ก็ รีบแก้ไข เดี๋ยวนี้ณตอนนี้เลยนะครับไม่งั้นคุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นมีแต่พินาศวอดวายมาลายสิ้น หมดทุกอย่าง ไม่เหลือความเป็นตัวเองเลยนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องเป๊ปซี่ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ